ถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับธนบัตรไปได้ที่ไหน
จริงๆเนี่ย มีก็สามารถ ติดต่อที่สมาคมก็ได้ฮะ
สมาคม
สมาคมนักสะสมเหรียญกษาปณ์นะแต่ในเหรียญเนี่ยมันจะมีธนบัตรอยู่ด้วย
อยู่ด้วย
ครับก็สามารถ search ไปในอินเทอร์เน็ตได้ก็จะมีข้อมูลเยอะมากเลยเกี่ยวกับธนบัตรนะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยก็มีแหล่งมีร้านค้าที่สามารถไปซื้อได้ก็แถวท่าพระจันทร์ไปรษณีย์กลางอะไรอย่างเงี้ย
มีกลุ่มบุคคลที่สนใจ
มีครับมีครับสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตเห็นหมด
ไปที่สมาคม
ได้เลยครับ
นะครับแล้วก็อาจจะไปที่ธนาคารประเทศไทย
มีครับมีธนาคารประเทศไทยมีทุกวันด้วย
ก็มีพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ Facebook สามารถสอบถามมาที่พี่สมชายได้ไหมครับ หรือมาที่สมาคมง่ายกว่า
ถ้าได้ฮะก็หรือไม่ก็ search เข้ามาชื่อผมก็ได้ฮะเดี๋ยวผมก็
ชื่ออะไร นะฮะ
ได้คุยกัน
คุณสมชายแสงเงินนะครับมีอะไรปรึกษาได้
ครับผม ครับ
วันนี้บ้านพระราม4นะครับต้องขอขอบคุณพี่สมชายด้วยนะฮะขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีคัรับ
บเชื่อได้ว่ามาจุดประกายแรงบันดาลใจหลายๆคนที่หยิบขึ้นมาดูแล้วเอ้ย